สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอลูกค้านะคะ แคมเปญดีๆนะคะ คันนี้เลยค่ะ Honda Civic 1.8E ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแคมเปญ Civic นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อตาต้าตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ย้ำนะคะว่ามีจำนวนจำกัดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ